ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะในการมุ่งพัฒนาแล้วก็ยกระดับการรักษาด้านระบบประสาทแล้วก็ระบบทางเดินอาหารระหว่างคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารนะคะกับบริษัท Medtronic ประเทศไทยจำกัดในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะเปิดตัวศูนย์ฝึกอบรมทางด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารภาคพื้นเอเชียซึ่งถือเป็นสถานที่ฝึกอบรมแล้วก็ให้ความรู้เฉพาะทางแก่แพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรการแพทย์จากประเทศไทยและก็หลากหลายประเทศในเอเชียแปซิฟิกไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรวมด้วยคุณลานีวันนะคะรองประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัท Medtronic ประเทศไทยจำกัดและศาสตราจารย์นายแพทย์สุเทพกลชาญวิทย์นะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือว่าศูนย์ของเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านการทำงานที่ผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเวลาเราดูคนไข้เนี่ย นอกจากการ ซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้คำตอบ หรือว่าส่องกล้องเนี่ยส่วนใหญ่โรคนี้ส่องกล้องจะปกติหมดเลย นะครับ ก็ เราก็พบว่ากลุ่มนี้ต้องใช้การตรวจพิเศษเพื่อบอกว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ยเป็นโรคอะไร นะครับ ก็เครื่องมือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเครื่องมือที่ตรวจการทำงานการบีบตัวของหลอดอาหาร การวัดแรงเบ่งแรงหูรูดของทวารหนักอะไรพวกนี้ ซึ่งเครื่องมือส่วนใหญ่ผลิตโดยบริษัท Medtronic นะครับ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะได้เครื่องมือตรวจที่ทันสมัย แล้วก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆเนี่ยเข้ามา ก็จะทำให้การดูแลรักษาคนไข้เนี่ย ทำได้ดีขึ้น เพราะว่าเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยมักจะมีเทคนิคหรือวิวัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์คนไข้หรือช่วยวินิจฉัยได้แม่นยำขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราร่วมมือกับ Medtronic นอกจากนั้นเนี่ย พบว่าในประเทศไทยเองก็ดี หรือว่าในภาคพื้นเอเชียเนี่ย awareness เกี่ยวกับโรคนี้เยอะมาก เขารู้เขามีคนไข้ท้องผูก เขารู้ว่าเขามีคนไข้กรดไหลย้อน มีคนไข้ท้องอืด แต่เขาไม่สามารถรักษาคนไข้เขาได้ แล้วก็เขามีเงินซื้อเครื่องมือ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะใช้เครื่องมือยังไง แปลผลยังไง แล้วเอาไปใช้กับคนไข้ apply ใช้กับคนไข้เขาอย่างไร ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับอีเมลหรือว่าจดหมายจากต่างประเทศเนี่ยให้เราไปช่วย demonstrate การตรวจการอะไรเนี่ยเยอะมากจากหลายประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหารือกับทางบริษัท Medtronic นอกจาก provide เครื่องมือใหม่ล่าสุดให้เราแล้วเนี่ยก็อยากให้เขา ตั้งเป็น Training Center ซึ่ง Medtronic เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายเครื่องมือให้กับแพทย์กลุ่มต่างๆเหล่านี้ทั่วโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักหมอในทุกประเทศที่ใช้เครื่องมือเขา แต่ว่าหมอในประเทศเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะ แปลผลการตรวจอย่างไร แล้วก็ apply ไปใช้รักษาคนไข้อย่างไร นะครับ เขาก็เห็นความสำคัญว่าเออเรามีความชำนาญ เขาก็เลยอยากให้เราช่วย train หมอต่างๆเหล่านี้ให้เขาด้วย คือคนที่ซื้อเครื่องมือเขาเนี่ยถ้าใช้เครื่องมือเขาได้ดี แล้วมีประโยชน์ คนอื่นๆเขาอยากจะซื้อตาม แต่ถ้าใช้แล้วไม่ดีไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่ซื้อตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น win-win situation ที่ เราได้ เครื่องมือได้สอนคนไข้ได้รู้จักเครือข่ายในประเทศต่างๆทั่วเอเชีย ในขณะเดียวกัน Medtronic ก็ได้ประโยชน์ในแง่ของการที่คนที่ซื้อเครื่องมือเขาไปสามารถใช้เครื่องมือได้เป็น และใช้แล้วมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของการที่เรา sign เอ็ม โอ ยู ก็คิดว่าเป็นเป็นก้าวที่สำคัญที่ที่จะทำให้ในเรื่องของ การดูแลคนไข้ใน area นี้ ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยมากอย่างที่แสดงในสไลด์ครับ ทำได้ดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยกับทั่วทั้งทวีปเอเชียเลย ครับจริงๆมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโรคกรดไหลย้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหาร แล้วก็คนไทยเนี่ยอ้วนมากขึ้นภาวะอ้วนเนี่ยก็เพิ่มกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคต่างๆเหล่านี้ก็ก็จะเยอะ นะครับ จริงๆกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าเป็นแล้วรักษาได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็ในฝรั่งเนี่ย จริงๆฝรั่งเขาเป็นมาก่อนเราเพราะเขาทานอาหารกลุ่มที่โปรโมทกรดไหลย้อนทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบหลอดอาหารตีบ แล้วก็เยื่อบุหลอดอาหารเปลี่ยนไปแล้วเสี่ยงต่อมะเร็งหลอดอาหาร เป็นสาเหตุที่สำคัญของมะเร็งหลอดอาหารทางตะวันตะวันตกเลย แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราโชคดี คืออาหารของเราเนี่ยมันไม่มันไม่โปรโมทมันไม่กระตุ้นกรดไหลย้อนมาก อย่างข้าวอย่างเงี้ยหรือแม้แต่พริกเองที่เราทานแล้วแสบๆเนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยช่วยกระตุ้นเยื่อเมือกช่วยทำให้ resistance ของเยื่อบุหลอดอาหารเนี่ยดีขึ้นทำให้เวลาเราเกิดกรดไหลย้อนแล้วหลอดอาหารไม่ค่อยอักเสบ เยื่อบุก็ไม่ค่อยเปลี่ยน ก็พบว่าคนไทยเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยหลอดอาหารอักเสบไม่เยอะ แต่ว่ามันจะเริ่มมากขึ้น นะครับ เพราะว่าเราตามอาหารฝรั่งไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มในอนาคตถ้าเราไม่ให้ความรู้กับประชาชน ก็คิดว่ากรดไหลย้อนในประเทศไทยก็จะมากขึ้นเหมือนทางตะวันตก ก็จริงๆ เครื่องมือที่เรา เซ็นความร่วมมืออยู่เนี่ยจริงๆ Medtronic มีหลายเครื่องมือหลายอย่างเนาะอย่างเช่นเครื่องมือที่ ไปทำให้หูรูดหลอดอาหารส่วนปลายเนี่ยแน่นขึ้นแล้ว ยับยั้งกรดไหลย้อนก็มีนะครับ แต่เนื่องจากว่า เครื่องมืออันนั้นเราใช้น้อย ที่สำคัญก็คือเครื่องมือที่ตรวจดูการการเบ่ง นะครับ ก็คือตรวจเพื่อ detect ว่าคนไข้ที่ท้องผูกที่กินยาระบายแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากเบ่งไม่เป็น เบ่งแล้วก้นไม่เปิด อันเนี้ย Medtronic มีเครื่องมือที่สามารถตรวจได้ว่าเขาเป็นอันนั้นหรือเปล่า แล้วก็ของจุฬาเราเองเรามีเครื่องมืออีกอันหนึ่งซึ่งเรา develop เอง ก็คืออ่าเครื่องมือที่จะสอนว่าเวลาเบ่งเนี่ยทำยังไงให้แรงเบ่งเพียงพอ แล้วก็เวลาเบ่งทำยังไงให้หูรูดมันคลาย ก็พบว่าการมาฝึกเบ่งเนี่ยก็ทำให้คนไข้หายขาดจากโรคท้องผูกเรื้อรังได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เบ่งไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์มาก ก็ได้ได้ปรึกษากับทาง Medtronic ว่าเขาจะไม่สามารถที่จะ อ่า provide หรือว่าขาย การตรวจการทำงานของทวารหนักให้ center ต่างๆทั่วเอเชียได้เลย ถ้า center นั้นไม่สามารถฝึกเบ่งให้คนไข้ได้ เพราะว่าการตรวจ การทำงานของทวารหนักเนี่ยวัตถุประสงค์คือต้องการ identify กลุ่มที่รักษาให้หายขาดได้ แล้วเรา provide การรักษาให้เขา นะครับ วัตถุประสงค์มันมีแค่นั้น เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราไม่สามารถฝึกเบ่งให้คนไข้ได้ ก็อันนั้นก็จะขายไม่ได้นะครับ ก็ของเราก็ทำได้ เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเราก็จะ convince ให้ทั่วโลกเนี่ยใช้โปรโตคอลเดียวกับเรา นะครับ เพราะว่าเราเป็นที่แรกที่ เขียน step by step ว่าเราจะ train คนไข้ยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งซึ่งหลายคนก็หลาย center ก็เริ่มอ่า copy ของเราไปฝึกคนไข้ของเขาก็ก็ได้ผล ก็เริ่มมีติดต่อมาที่จะมาขอฝึกที่เรา จริงๆโรคทางเดินอาหารมีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมะเร็งกระเพาะก็อาหารแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นโรคอืดแน่นท้องเนี่ยคำแนะนำก็คืออาอาหารกลุ่มที่สร้างแก๊สเยอะๆก็พยายามหลีกเลี่ยงในช่วงที่กำเริบมากๆ โรคลำไส้แปรปรวนพวกนี้มันเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลาทั้งปี มันมีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นช่วงที่กำเริบเยอะๆเราก็คุมเยอะๆ ช่วงที่มันสงบแล้วอาจจะกินน้อยๆพอที่มันไม่กระตุ้นก็ให้ คือโรคลำไส้แปรปรวนเรารักษาเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนเนี่ยอยู่ใกล้เคียงความปกติ เพราะฉะนั้นพอเขาดีขึ้นเราก็เขาอยากกินเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีก็กิน แต่ว่ากินน้อยที่สุดเท่าที่มันไม่กระตุ้นให้เกิดอาการ ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำคนไข้อย่างนั้น ให้ balance ระหว่างอาการกับคุณภาพชีวิตของเขา ส่วนใหญ่พอสักระยะหนึ่งคนไข้ที่เป็นมาเรื้อรังเนี่ยเขาจะรู้การปรับตัวแล้วเขาจะรู้ว่าทำยังไงให้ชีวิตเขามีความสุข